ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตพาชมวัตถุมงคล ของวัดธรรมยานหลวงพ่อวิรัชแห่งวัดธรรมยานถือว่าเป็นสายของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเราทุกคนทุกท่านนะก็คือเป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุงผู้สืบสายปฏิปทาต่างๆตามแบบหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุงท่านก็สร้างวัตถุมงคลด้วยนะแล้วก็มีมากมายหลายรุ่นแต่ว่าวันนี้ก็มี 2-3 อย่างเอามาให้รับชมรับฟังกัน วัตถุมงคลของท่านก็เท่าที่อ่านประวัติแล้วก็ศึกษามาก็ถือว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจนะแล้วก็เหมือนว่าท่านเคยพูดไว้นะว่าวัตถุมงคลของท่านเนี่ยต่อไปในอนาคตก็จะมีราคาสูงมากเช่นกัน ก็จะมีมากมายหลายรุ่นแต่วันนี้ก็ขออนุญาตเอาพระขันวัดธรรมยานงานผูกพันธสีมา แล้วก็มีดหมอชาตรีถือว่ารุ่นนี้ถือว่าสร้างน้อย มาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันแล้วก็จะเป็นเบี้ยแก้เอามาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกัน ในวัดน่าจะมากับหลอดอย่างนี้นะ พุทธคุณก็สามารถล้างอาถรรพ์ถอนคุณไสยนะวิธีอาราธนาธรรมก็เอามีดแตะศีรษะตั้งนะโมสามจบแล้วก็พูดว่าถ้าใช้รักษาโรคก็ให้พูดว่าทุกขาทุกขังปฏิทิตังสัมปติชามิถ้าใช้ถอนคุณไสยก็จะตั้งนะโมสามจบเหมือนกันแต่ให้พูดว่านะโมพุทธายะน่าจะประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นเบี้ยแก้ของท่านซึ่งมีตะกรุดเงินด้วยนะราคาที่วัดไม่แพงนะเท่าที่เห็นแวบๆอันบางคนเขาไปเขาเรียกว่าอะไรนะรีวิวใช่ไหมรีวิววัตถุมงคลที่วัดต่างๆก็จะ50 บาทหรือ100 บาทแหละที่วัดเนี่ยแต่ว่าผมได้มาก็บวกมานิดหน่อยประมาณ200 บาทเพราะว่าผมก็เช่าต่อมือมาอีกทีอันนี้แล้วก็พระขันผูกพันธสีมาถือว่ามวลสารสำคัญที่หลวงพ่อวิรัชวัดธรรมยานได้อันสร้างตามแบบตำรับตำราของหลวงพ่อวัดท่าซุงทุกสิ่งทุกอย่างเผื่อใครไม่รู้นะอันสมเด็จองค์ปฐมรุ่นแรกอันหลวงพ่อวิรัชนะท่านเป็นคนดำเนินการสร้างเกือบทั้งหมด แล้วก็ทราบว่าท่านก็สร้างสมเด็จองค์ปฐมอยู่เหมือนกัน ใครอยากได้ก็หาเช่าได้นะ วัตถุมงคลสมเด็จองค์ปฐมรุ่นแรกที่อันของหลวงพ่อฤาษีดำนะหลวงพ่อวิรัชก็ ท่านก็ดำเนินการสร้าง น่าจะเกือบทั้งหมดนะถ้าอยู่แล้วก็มีข้อมูลแล้วก็ท่านก็ได้สร้าง ที่วัดท่านก็ได้สร้างสมเด็จองค์ปฐม ขนาดห้อยองค์ด้วยนะ วันนี้ก็ถือโอกาสดีเอามาทุกคนได้รับชมรับฟังกันวัดของท่านสวยนะแล้วก็ใหญ่นะผมก็เคยได้มีโอกาสร่วมบุญ สร้างเจดีย์ของท่านไม่รู้ว่าเจดีย์อะไรนะผมจำไม่ได้แล้ว แต่ว่าวัดท่านสวยจริงนะมีพญานาคแล้วก็มี โบสถ์เหมือนเรือสำเภาอะไรก็ถือว่าสวย วันนี้ก็ถือว่าก็ยินดีนะได้มีโอกาสเอาวัตถุมงคล มาให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมรับฟังกันก็มี3อย่างนะเป็นมีดหมอ ชาตรีเบี้ยแก้แล้วก็ พักขัน ผูกพัทธสีมานะถือว่า ในเรื่องของ ส่วนตัวนะอันนี้ ส่วนตัว ในเรื่องความเชื่อมั่นนะอย่าหันในวัตถุมงคล ถ้าส่วนตัวผมถ้าจะเอาเป็นแบบพื้นฐานนะสายหลวงพ่อวัดท่าซุงนี่ถือว่า สุดยอดนะผมว่านะ ถ้าจะเอาเป็น มาตรฐานได้ในส่วนตัวผมก็จะ ยึดถือหลักอันสายหลวงพ่อฤาษีดำวัดท่าซุงเป็น ที่ตั้งนะเพราะว่า ส่วนมากท่านก็จะ อาราธนาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาช่วยเสกช่วยสร้าง อย่างหลวงปู่หมุนก็ยังเคยย่องๆหลวงพ่อฤาษีนะว่า ข้างหลวงพ่อฤาษีท่านให้ข้างบนทำท่านให้ข้างบนสร้าง ลูกศิษย์ของท่านส่วนมากก็เหมือนกันนะอย่างหลวงพ่อเล็กหลวงพ่อหนุน หรือว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์มากมายหลายท่านก็จะเสกเหมือนกันก็คืออาราธนา บารมีเบื้องบน อาราธนาบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาช่วยทำช่วยเสก ก็จะทำให้วัตถุมงคลนั้นมีอานุภาพ สูงและก็ ไม่เสื่อม ตามกาลเวลา อย่างที่หลวงพ่อปานเคยพูดไว้ว่าถ้าเราใช้กำลังใจของเราเอง มันอาจจะเสื่อมคนเราจะดีสักเท่าไหร่ วันนี้ก็มีประมาณเท่านี้เอามาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกัน ใครชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้พระเครื่องเรื่องเล่าของผมด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ